สวัสดีครับบุญส่งฟาร์ม chanel ครับวันนี้ลุงบุญส่งจะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับลักษณะของพ่อควายที่เพื่อนๆ เอฟ ซี อยากจะเห็นครับ นี่คือพ่อควายตัวที่สองครับ ที่ลุงบุญส่งได้ซื้อมา ได้เกือบจะเข้าปีที่สามปีนี้ครับ สูงก็หนึ่งร้อยห้าสิบเศษๆนะครับนะส่วนสูงส่วนตัวนั้นก็สมทรงครับ ส่วนสูงส่วน ยาวส่วนหนานะครับนะก็ได้สมส่วนนะครับนะถือว่า อยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับในเรื่องของพ่อควายที่ลุงบุญส่งซื้อมา ในระดับ เงินแสนครับแสนเศษๆครับแสนกว่าๆก็คือในเรื่องของ อ่าถ้าเรา เพื่อนๆ เอฟ ซี อยากจะรู้ว่านี่เป็นพ่อควายตัวที่สองนะครับนะที่ลุงบุญส่งได้ อ่า หาซื้อมา ก็เป็นสายทางอุทัยครับนะที่ อ่า ผู้ขายเขาได้นำเสนอขายลุงบุญส่งก็เห็นสภาพเห็น ลักษณะแล้วเขาขั้นที่จะเป็น พ่อควายนี่คือลูกเขาทั้งนั้นครับนี่ นะครับนะ อ่าแต่ตัวแรกนั้นชื่อว่า พ่อเสา นะครับนะพ่อเสานั้นสูงประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบเศษๆครับ อ่าในเรื่องของลักษณะ อ่าก็ สมทรงครับแต่มีดอกรักคือหาง หางดอกนะครับนะ นี่ลูกเขาทั้งหมดครับ ลูกของพ่อเสา ที่เป็นแม่พันธุ์นี้ อ่าก็ แม่พันธุ์นั้นก็จะประมาณหนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบก็มีเป็นบางตัวครับนะที่เป็นในเรื่องของ พ่อเสา แต่มีพ่อที่ตัวแรกๆเลยนะครับนะลุงบุญส่งเคยพูดแล้วว่าซื้อเป็น ควาย ติดเขาเรียกว่าติดฝูงมาครั้งแรกนะครับนะเป็นควายตะกอ นะครับนะซื้อมาประมาณหมื่นเศษๆนะครับนะ อ่าควายตัวนั้นก็ค่อนข้างที่จะ ดุนะครับนะเขาเรียกว่าตาปลาดุกนะครับนะ นี่คือในเรื่องของลักษณะพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ในวันนี้ที่ลุงบุญส่งอยากจะให้เห็นว่า ลุงบุญส่ง ได้เขาเรียกว่า ใช้ความพยายามครับตามหลักอิทธิบาทสี่ของ องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าครับฉันทะวิริยะจิตตวิมังสา <coughs> ประทานโทษครับ ทำไมลุงบุญส่งจึงพูดอย่างนี้ตลอดเพราะว่า อ่าตอนที่ลุงบุญส่ง พยายามที่จะ อยากได้จะได้ควายเลี้ยงนะครับนะก็ พยายามศึกษาเรียนรู้ครับ นะเพราะว่าเป็นองค์ประกอบสำคัญที่เราจะต้องทำมาหาเลี้ยงชีพหรือทำหน้าที่ของเราอย่างให้ สมบูรณ์ นี่คือควายที่ลุงบุญส่ง ได้เขาเรียกว่าเก็บออมเอาไว้ครับออมในเรื่องของ อ่า เป็นทรัพย์นะครับทรัพย์ที่มีชีวิตได้นั่นก็คือควายครับ เพราะว่าลุงบุญส่งนั้น เข้าใจในเรื่องของหลักการดำเนินชีวิตเพราะว่า เราก็พลาดในเรื่องของสิ่งที่เราทำมานะครับนะ ครั้งก่อนหรือก่อนที่ลุงบุญส่งจะมาเลี้ยงควายนั้นก็เป็นในเรื่องของลุ่มลุ่มดอนดอนได้บ้างเสียบ้างแต่จะเสียเป็นส่วนใหญ่หนึ่งเสียเวลา สองเสียโอกาส สามเสียในเรื่องของที่เราจะได้เขาเรียกว่า ตั้งหลักหรือมีเขาเรียกว่าทรัพย์สินเงินทองพอที่จะ มาเลี้ยงชีพหรือดำเนินการชีวิตของตัวเองได้ก็ต้อง ใช้ความเพียรพยายามและลุงบุญส่งขาดโอกาสมา ลุงบุญส่งเริ่มต้นตั้งแต่ นะครับนะ ปีที่สิบหกเข้าปีนี้ท่านลองคิดว่าลุงบุญส่งเริ่มจากเท่าไหร่ครับลุงบุญส่งขณะนี้เจ็ดสิบกว่า นะครับนะ ก็เป็นลักษณะที่ว่าลุงบุญส่งนั้น ต้องใช้ความเพียรพยายาม ลุงบุญส่งเคยพูดว่าไม่ใช่เป็นเรื่องที่โชคช่วยหรือใครช่วยครับแต่ลุงบุญส่งขอเฉลยเลยว่าเป็นการ ช่วยตัวเองครับ ทุกเรื่องต้องคุมให้อยู่ในเรื่องของ นิสัยของเราครับ นะอ่านิสัยที่ ไม่ค่อยที่จะกระตือรือร้นหรือเช้าชามเย็นชาม ทำบ้างไม่ทำบ้าง นะครับปล่อยเวลาให้ฆ่าตัวเองไปตลอดนะครับนะเราก็เสียโอกาส นี่คือลักษณะพ่อควายที่เพื่อนๆ เอฟ ซี อยากจะเห็นอยากจะรู้ครับนะนี่คือลักษณะนะครับนะ แต่ก็ลุงบุญส่งก็ยังมีอีกตัวหนึ่งอยู่อีกฝูงหนึ่งนะครับนะฝูงนั้นก็มีอยู่ประมาณสักสิบ สี่สิบห้าตัวทั้งพ่อควายนะครับนะ ลุงบุญส่งซื้อมาก็ เกือบเกือบแสนเหมือนกันนะครับนะ อ่าเขาบอกว่าลูกของดาวเหนือนะแต่ว่าจะใช่หรือไม่นั้นก็ ลุงบุญส่งก็ไม่ค่อยจะสนใจเท่าไหร่แต่สนใจในเรื่องของรูปร่างลักษณะหรือ เขาเรียกว่าให้ ในเรื่องของเขาเรียกว่าความโตใหญ่น้ำหนักดีนะครับนะ อ่าแล้วก็มีในเรื่องของ เลี้ยงดูง่าย นะครับนะ นี่พ่อทองนี้นะครับนะเลี้ยงดูง่ายนะครับนะขึ้นขี่หลังได้ครับ นะนี่คือพ่อควายที่เพื่อนๆ เอฟ ซี อยากจะดูลุงบุญส่งก็ให้ดูในลักษณะที่อยู่รวมฝูงอยู่ นะครับนะ ลุงบุญส่งนั้น นะครับนะ ที่ใช้ในเรื่องของการคลิปที่ออกควายอยู่ก็เพราะว่าควายนั้นบังคับลุงบุญส่งไงครับบังคับให้หยุดอยู่กับที่พยายามพิจารณาตัวเองว่า ทำอะไรมานั้นมันผิดพลาดบกพร่องหรือเจริญก้าวหน้าหรือถอยหลัง ต้องนิ่งหยุดคิดใช้หลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า นั่นก็คือสุญญตาครับความว่าง นี่พี่น้องหรือเพื่อนๆ เอฟ ซี หรือลูกๆหลานทุกคนได้ยินว่าสุญญตานั้นก็ถอดใจแล้วครับนะคิดว่า เราจะเดินไปได้ยังไงเป็นพระเอ่อเป็น ไปอยู่ทางนิพพานอรหันต์เสีย นะครับนะแต่เรายังมีกิเลสหรือมีความอยากอยู่นะครับนะอยากรักอยากชอบอยากโกรธอยากชังอยากเกลียด ยังมีความโลภโกรธหลงอยู่ว่างั้นเถอะนะครับนะแล้วจะละไปไงแต่ลุงบุญส่งชี้แนะและให้ข้อแนะนำว่า ต้องประยุกต์ใช้ครับที่ลุงบุญส่งบอกว่า อ่ามาเข้าใจว่าสุญญตาและความว่างก็มาโยงกับในเรื่องที่ลุงบุญส่งเลี้ยงควายครับ เพราะลุงบุญส่งเลี้ยงควายลุงบุญส่งก็ได้ เขาเรียกว่า หยุดนิ่งหยุดคิดทบทวนนะครับการกระทำของตัวเอง จึงได้รู้จุดบกพร่องของตัวเองจึงได้รู้ว่าทำอย่างไรจึงจะเจริญก้าวหน้าทำอย่างไรถึงจะ รอดพ้นจากความยากจนนะครับนะ ท่านลองดูนะครับนะประวัติของผู้ที่เป็นนักวิทยาศาสตร์หรือผู้ที่มีความรู้มีความเก่ง เขาก็จะหาทางสงบจิตสงบใจนะครับนะหรือแลกเปลี่ยนในเรื่องของทัศนคติหรือความคิดนะครับนะในเรื่องของ การ สร้างวัตถุนะครับนะที่ทุกวันนี้วัตถุนั้น ก็เจริญก้าวหน้า นะครับนะก้าวล้ำจิตใจของคนไปมากมายจึงทำให้คนเรานั้นต้องมีแต่ความทุกข์นะครับมีแต่ความทุกข์ตกอยู่ในเรื่องของ เขาเรียกว่ากองไฟกองไฟอะไรครับนะกองไฟนั่นก็คือ อ่าไฟแห่งราคะไฟแห่งโทสะไฟแห่งโมหะ นะครับนะนี่คือกองไฟที่สมเราอยู่ นะครับนะแต่เรากันก็ไม่รู้จะออกอย่างไรว่าจะออกจากกองไฟได้นะครับนะลุงบุญส่งก็ได้หลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับนะพุทธเจ้านั้น สอนมาแล้ว สองพัน กว่าปีแต่ลุงบุญส่งนั้นไม่เข้าใจและลึกซึ้งถึงในเรื่องของสุญญตา เพราะคิดว่าเป็นการสุญญตานั้นบางคนคิดว่า เอ เรายังมีความอยากมีความได้อยู่ยังเขาเรียกว่า ยังต้องการในเรื่องของ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ อารมณ์ที่น่ารักใคร่คือกามตัณหานะครับนะแต่ไอ้ตรงนี้นั้นเราต้องประยุกต์ใช้ครับเรานำมาใช้ในเรื่องของการสร้างบ้านสร้างเรือนสร้าง เขาเรียกว่าพ่อบ้านแม่เรือนหรือปฏิบัติตามเขาเรียกว่า อ่าความนิยมนั้นก็ถือว่าใช้ได้ครับเพราะว่าใช้ได้อย่างมากเลยแก้ได้ทั้งหมดครับในเรื่องของ การนำมาประพฤติปฏิบัติแล้วก็เกิดให้เรานั้นมีความสุขครับ ตามอริยสัจสี่นะครับนะทุกสมุทัยนิโรธมรรคนะครับนะ ความทุกข์นั้นก็คือทุกข์จาก ทางใจครับนะทั้งกายและใจนะครับความไม่สบายกายไม่สบายใจได้ชื่อว่าทุกข์เพราะเป็นของทนได้ยาก เห็นไหมล่ะมันอยู่ในอริยสัจสี่อริยสัจสี่นี้ก็ รู้จักเหตุแห่งทุกข์รู้จักการดับทุกข์ครับ นี่พระพุทธเจ้าบอกไว้เลยว่ามันมีเหตุนะครับนะที่เกิดทุกข์เพราะเราไปหมกมุ่นลุ่มหลงอยู่ในเรื่องของ เขาเรียกว่ายึดมั่นถือมั่นในเรื่องของอ่า ความโกรธความเกลียดความรักความชังนะครับนะเมื่อยึดมั่นถือมั่นเราก็เอาตัวนั้นมาเป็นในเรื่องของการดำเนินชีวิตก็ผิดพลาดครับเพราะหนึ่งจะต้องเกิดในเรื่องของ คดีถ้อยความผิดกฎหมายผิดทั้งศีลธรรม ผิดสารพัดครับสร้างแต่ความทุกข์มาให้กับตัวเราเองทั้งนั้นนี่ต่างหากที่พระพุทธเจ้าบอกว่าอย่าประมาทนะครับควร ไม่ยึดมั่นถือมั่นนะครับนะเอ่อถ้าเราไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ไม่ดี ทุกข์แน่ครับในเรื่องของเราเป็นฆราวาส แต่ถ้าเรายึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ดีอย่างยึดว่าสุญญตานี่คือความว่าง ความว่างนั้นก็คือการในเรื่องของหนึ่งตั้งสติสองตั้งใจสาม ในเรื่องของการเมื่อมีสติมันก็เกิดปัญญาเมื่อมีปัญญามันก็มีความรอบรู้เมื่อมีความรอบรู้เราทำอะไรก็ผิดพลาดน้อยหรือไม่ผิดพลาดเลยนะครับนะในเรื่องเราเป็นเขาเรียกว่าฆราวาสและสุญญตาในเรื่องของความว่างครับ นี่ลุงบุญส่งให้ดูในเรื่องของพ่อควายไปแล้วครับลักษณะที่ลุงบุญส่งได้สาธยายไป นี่เขานี่ก็คือลูกเขาทั้งนั้นครับลูกของพ่อทองนะครับที่เกิดใหม่ไอ้ที่ไปนอนนะครับนะอ่าที่แม่เอาไปซ่อนไว้สองคืนสองวันนั้นก็ตัวนี้ครับนะ เดี๋ยวนี้ไม่ทิ้งแม่แล้วครับนะลุงบุญส่งฝึกให้เขาติดแม่แล้วเขาคอกก็พยายามฝึกให้เขาเข้าคอกที่แยกไว้ เพราะธรรมดานั้นลูกควายตัวเล็กๆนะครับควายฝูงใหญ่อย่างนี้ เราต้องดูแลครับ นะดูแลในเรื่องของหนึ่ง เวลารวมฝูงใหญ่เราไม่แยกเอาไปไว้ในที่ต่างหากนั้นเขาจะกินนมไม่ได้ครับ เขากลัวกลัวหมู่กลัวฝูงกลัวอะไรทั้งนั้นเขาจะไม่กิน จนที่ลุงบุญส่งต้องแยกเข้าไปเขาเรียกว่าข้อเขาเขาถึงจะกินนมได้ นี่ก็เป็นเคล็ดลับที่ เลี้ยงควายฝูงใหญ่แล้วไม่ค่อยได้ลูกครับนะเมื่อเราไม่ค่อยดูแลไม่ค่อยปฏิบัติเขา เขาก็การเจริญเติบโตนั้นก็ช้านะครับนะก็เป็นในเรื่องของ ความไม่รู้ของคนบางคนก็พยายามให้เขา รวมฝูงอยู่เมื่อรวมฝูงแล้วเห็นเขานอนดีก็คิดว่าเขาได้กินนมกินอิ่ม ที่ไหนได้ครับควายนั้นก็อดนม เมื่ออดนมระยะเขาเรียกว่าการเจริญเติบโตนั้นก็ลดลงนะครับนะนี่ก็คือในเรื่องของ ลุงบุญส่งให้ข้อคิดและให้ข้อแนะนำครับ แต่ที่ลุงบุญส่งยังควบคุมได้ไม่ทั้งหมดที่ให้ไปเลี้ยงแบกลูกนะครับไม่กี่วันนี้ก็โจมคนตายไปอีกหนึ่งตัว นะครับนะแนะนำให้เขา นะครับนะที่ลุงบุญส่งชี้แนะชี้นำเขาก็โกรธเขาก็ว่าจะทำแต่ไม่ทำครับ จนลุงบุญส่งนั้น ต้องออกไปในเรื่องของการซ่อมแซมคอกกันไม่ให้เขาลงในเรื่องของโคลนตม นะครับนะ ขนาดควายเขาลุงบุญส่งนะครับนะที่ลุงบุญส่งออกคลิปไปนะครับนะที่แก้ปัญหาเฉพาะหน้าลูกควายลุงไม่ส่งลุงบุญส่งไม่เสียเลย นะครับนะลุงบุญส่งจำเป็นที่จะต้องสูบน้ำเลี้ยงเอาไว้ นะครับให้โคลนมันเหลวอยู่ตลอดนะครับนะ ควายจึง รอดจากจมโคลนครับเพราะว่าก็มีที่แห้งอยู่บางส่วนนะครับนะเขาก็ ขึ้นมานอนในที่แห้งได้ นี่คือความรู้ความเข้าใจและประสบการณ์ครับเราจำเป็นที่จะต้องศึกษาเรียนรู้นะครับนะหาความรู้เสริมเพิ่มแล้วก็ปฏิบัติครับ อยากจะรู้นั้นต้องซื้อควายมาปฏิบัติจริงถึงจะรู้ว่าง่ายหรือยากครับ เพราะว่าลำพังแล้วเราไปได้ยินนะครับนะบางคนนั้นก็โฆษณาชวนเชื่อนะครับนะ เลี้ยงอย่างนั้นเลี้ยงอย่างนี้แล้วจะดีแต่มันก็มีทั้งความทุกข์และสุขปนอยู่นะครับนะแต่ลุงบุญส่งนั้นถือว่า มีความสุข มากกว่าความทุกข์เพราะว่าลุงบุญส่งพอใจรักใคร่ในอาชีพนี้ ไม่ว่าอาชีพไหนๆครับถ้าท่านส่องให้ดีรายละเอียดให้ดีและปรับปรุงตัวเองแก้ไขที่ตัวเองเดินไปสู่เขาเรียกว่า เป้าหมายที่ท่านต้องการอยากจะมีเขาเรียกว่า ทรัพย์สินเงินทองมีครอบครัวที่อบอุ่นเป็นมีลูกที่น่ารักท่านต้องสร้างขึ้นมาครับต้อง เมื่อมีลูกก็ต้องพยายามอบรมลูกตั้งแต่เล็กนะครับนะให้ความรู้ให้คำแนะนำเขา นะครับนะรู้สิ่งที่ดีหรือไม่ดีนี่ต่างหากที่ลุงบุญส่งต้องจำเป็นที่จะต้องเผยแพร่ครับเพราะว่าลุงบุญส่ง ไม่เขาเรียกว่า ไม่หวงอาชีพครับ ใครอยากเลี้ยงเลี้ยงผมอยากจะให้เลี้ยงกันทุกบ้านที่เป็นชาวไร่ชาวนาชาวสวนนะครับนะเพื่อเป็นในเรื่องของเสริมสร้าง รายได้เสริมนะครับนะที่จะนำมาเลี้ยงตัวครัวเรือนได้ แต่ส่วนราคานั้นก็เป็นไปตามการเขาเรียกว่า ความต้องการของตลาดครับ ก็มีถูกบ้างแพงบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดาของเขาเรียกว่า อ่า ธรรมดาของไอ้ เศรษฐกิจทุนนิยมครับนะ เราก็ต้องตามให้ทันครับนะ เมื่อเรามีของเราจำหน่ายเมื่อ จำเป็นมันก็ต้องจำหน่ายครับนะอ่าเราก็คงไว้ไม่ได้เพราะสิ่งจำเป็นที่จะต้องซื้อหาอยู่กินมันก็เป็นธรรมดาในเรื่องของการทำหน้าที่ การทำมาหาเลี้ยงชีพครับเพื่อที่จะให้ชีวิตอยู่รอด ทำอย่างไรที่เราจะไม่ตกเป็นทาสของความอยากเราเกินตัวนี้ต่างหากที่ลุงบุญส่งต้องพยายามให้ข้อชี้แนะ และพยายามสร้างมันขึ้นมา ลุงบุญส่งสร้างขึ้นมาก็ควายไม่กี่ตัวครับลูกควายตัวเล็กๆนะครับนะขนาดนี้ครับ นี่ตัวนี้นะครับนะ ที่ลุงบุญส่งซื้อมาเจ็ดตัวเป็นเพศเมีย นี่ขนาดนี้ครับนี่นี่ก็เป็นเพศเมียครับนะ ซื้อมา ก็ หวังที่จะเอามาเขาเรียกว่า ขยายพันธุ์นั่นเองนะครับนะ อ่าตัวขนาดนี้เมื่อก่อนก็ นะครับนะ ห้าพันบาท ต่อลงโดยได้ร้อยหนึ่งก็เหลือสี่พันเก้า นี่ครับคนที่มีเงินน้อยเบี้ยน้อยหอยน้อยก็สามารถเลี้ยงได้ดูได้นะครับซื้อ ลูกควายมานะครับนะ อ่าหมื่นหนึ่งก็ได้สองตัวนะครับนะอ่าก็ถือว่า เราก็สามารถเลี้ยงได้แล้วเลี้ยงเราต้องเลี้ยงเองครับถ้าไปจ้างเขาเลี้ยงก็ ไปไม่รอดนะครับนะฮะเพราะว่าค่าแรง เขาตีเอาตลาดไอ้ราคาเขาเรียกว่าค่าแรงขั้นต่ำมา ใช้กับในเรื่องของการเลี้ยงควายนั้นก็อยู่ไม่ได้ขาดทุนครับ ลุงบุญส่งขณะนี้ก็ต้องดูแลเองเลี้ยงเองและ เขาเรียกว่า ทดสอบศักยภาพใช้พลังแฝงของลุงบุญส่งมาใช้เอง นะครับนะต่อไปนี้ลุงบุญส่งก็จะได้ดูแลควายอีกประมาณ ร้อยตัว ร้อยกว่าตัวครับนะลุงบุญส่งก็จะเอาที่แบ่งไปเลี้ยงลูกนั้นทั้งหมดมารวมกันให้หมดครับ นี่คือแนวคิดและหลักปฏิบัตินะครับของลุงบุญส่งเพื่อที่จะ สู้กับในเรื่องของ ภาวะเศรษฐกิจปัจจุบันครับครับขอบคุณครับลุงบุญส่งขอนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ